สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอา พระหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดเนื้อว่านคลุกคลักของวัดห้วยมงคล นำให้ท่านได้ดูชมนะครับความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับสำหรับพระองค์นี้ก็อัดกรอบพลาสติกเพื่อเป็นการเก็บรักษาสภาพขององค์พระ มีภาพสะท้อนมีเงาซ้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ มองทะลุผ่านกรอบพลาสติกลงไปก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ เศียรขององค์พระหน้าผากโหนกนูนตาทั้งสองข้าง เป็นหลุมเป็นร่องลึกจมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนนะครับ มิติความหนานูนของต้นแขนขวาข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติ มีลักษณะเป็นสันหนานูนพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องเหนือฝ่ามือนะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้าย มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายเป็นสันหนานูนแล้วก็ลักษณะของเข่าขวาโค้งมนนูน ลักษณะของฝ่าเท้าขวาเป็นสันหนานูนแล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งมนนูนนะครับ ที่ฐานขององค์พระฐานบัวความบัวไงก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ มีภาพสะท้อนมีเงาซ้อนจาก กรอบพลาสติกเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะพยายามนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับไปดูไปชม รายละเอียดของ พิมพ์พระในมากที่สุดนะฮะ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นลักษณะนะครับรายละเอียดของ พิมพ์พระได้ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะฝังด้วยแร่มหามงคลนะฮะก็จะเป็นลักษณะนะครับที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับที่ขอบด้านข้างขององค์พระที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับที่ใต้ฐานขององค์พระก็จะมีโค้ดตัวย่อนะครับทางด้านข้างขวาของท่านผู้ชมก็จะเป็นโค้ดตัวย่อของมคนะครับทางด้านข้างซ้ายของท่านผู้ชมก็จะเป็นโค้ดยันตุนะนะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับก็จะพยายามนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับไปดูไปชมรายละเอียดของพิมพ์พระและบางสุดนะฮะมองทะลุผ่านกรอบพลาสติกลงไปนะครับความคมชัดรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับบางส่วนก็อาจจะขาดหายไปนะครับดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับแต่ละคนท่านก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับพระหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะครับเนื้อว่านคลุกลักฝังด้วยแร่มหามงคลของวัดห้วยมงคลนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมหรือชอบเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ